สวัสดีค่ะ วันนี้มีโอกาสมา ซื้อของอีกแล้วเด้อ โดยมีสปอนเซอร์ สนับสนุนกระเป๋านักเรียนนะจ๊ะ วันนี้เรามาเบิ่งกระเป๋านักเรียน เก่าร้านเดิมนะจ๊ะ แม่ค้า กระเป๋าที่เราจะซื้อที่เราจะซื้อคืออยู่ตรงนี้ละมื้อนั้นในราคาหกสิบห้าบาทแต่ว่า ไอ้เจ้าของร้านเพิ่นว่าสิลดให้ก็บ่รู้ว่าสิลดจักบาทเดี๋ยวเรา ขอก่อน ส่วนลดเท่าไหร่จ๊ะ
ได้เต็มที่ห้าสิบสองบาท
ห้าสิบสองบาท เอาเอา ถ้าสามสิบอันมั้ง
ห้าสิบสองคูณสาม หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ
พันห้าร้อยหกสิบ โอ้ข่อยคิดมามันพอข่อยมายี่สิบหกนะมันเกินไปเสียด จะอะไรไหมปะ สินค้าเฮามีอยู่บ่
นี่ครับ
แล้วตะกร้อล่ะตะกร้อที่เขาบอกกันไว้
แต่ก็ แต่ก็จะเอาย่างดีหรือย่างถูก
เอาธรรมดา
ที่นั่นเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทป่ะ
จ้ะ
เพราะว่ามีคนบอกให้ถามแล้วก็
ครับ
เสนอราคาเพิ่นไปนะ
ครับผม
เดี๋ยวเอาอันนี้แปลว่ากระเป๋าสักสามสิบ
เอากระเป๋าสามสิบเนาะ
เอามันมีขะสีป่ะ
นี่จากพระที่นี่
แล้วก็ ตะกร้อนี่เดี๋ยวสิไป หาผู้ใหญ่ใจดีก่อน
ครับผม
ไปเสนอเพิ่นซะก่อนยังสิกลับมาใหม่
ครับผม
จ้ะ ดีใจแทนเด็กๆนะจ๊ะเด็กๆจะได้กระเป๋าสวยงามแล้ว มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุน ของเด็กหน่อยในครั้งนี้
นี่
กล้องหนึ่งมิจัน
ไม่ยินทีจ้ะ
อ๋อ ที่เหลือก็สิกันเทียมีเด็กอนุบาลอีหยังสินะ
เอา
พอได้
เอาเอาเอาเดินเอา
เด็กเด็กเด็กที่บ้านลงคันเทียเขาให้อยากได้
ไม่ไม่เอาเนื้อเนื้อพัน เนื้อดึงเนื้อดึง
สินค้ามากมายนะจ๊ะรุ่นนี้บ่เจ็ดสิบ
แม่จ้ะ
อ๋อ อันนี้เราผู้ใหญ่ใจดีก่อนนะจ๊ะเพิ่นเสนอมาให้เฮาเดี๋ยวเฮาไปเสนอเพิ่น ในราคาเจ็ดสิบบาท อันเสื้อกันฝนมีปะ
บ่อาจารย์เจอกันฝนบ่มี
อ๋อจะได้เอาแนบไปน้ำเครื่องเขียนนะ
เจอกันฝนไม่มีเลยไม่ได้เอามาเลยครับ เอากระดาษสีน้ำตาลไหม
เพราะช่วงนี้ฝนตกค่ะช่วงนี้ฝนตกเขาก็เลยสิแนบเสื้อกันฝนไปน้ำ แต่อยู่นี่บ่มีเดี๋ยวเขาไปเบิ่งร้านอีกร้านหนึ่ง แต่ว่าตะกร้อมีผู้เสนอมีผู้ใหญ่ใจดีเสนอมาแล้วแต่ว่าก็คือสิบ่เอาหลายเพราะโรงเรียนเพิ่นบ่ใหญ่ปานใด แต่ประมาณพอใส่ได้ พระศรี โอ้สีม่วงสีน่ารักดีนะสีส้มน่ารักตา เราก็จะเอาเครื่องเขียนเฮาลงไปได้นี่แล้วก็แจกนะคะ สวยๆงามๆเด็กน้อยจะได้ใส่แบบน่ารักน่ารักกันแต่ว่าช่วงนี้ฝนตกเฮารอหนทางดีซะก่อน เดี๋ยวเฮาเตรียมอุปกรณ์ค่ะเตรียมเครื่องค่ะ ฝนตกช่วงนี้ฝนตกมื้อนี้ก็ยังตกอยู่ เดี๋ยวเฮาก็สิถ้าหนทางแห้งจะเข้ายังสิไป หนึ่งลัง
ลังหนึ่งมียี่สิบสี่กับอีกหกอันเป็นสามสิบจ้ะ
หกอัน จ้ะ
สามสิบอัน
ทำไมฮึ แม่บอกแล้วว่าอย่ายุ่งกับเข็ม
ไปส่งนะคะ ฝนก็ตกเองได้สิได้ไปง่ายเนาะ นำส่งถึงที่จ้ะนำส่งถึงที่ ไปละ ฝนตกทุกวันจ้าฝนตกทุกวันรอหนทางแห้ง รอหนทางแห้งเขาจะสิเดินทางไป เอาห้องใดเรียบร้อยนะจ๊ะทีนี้เขาจะไปหาเสื้อกันฝนเพื่อจะมา เพื่อว่าจะมาเออแพ็คซะกัน แพ็คซะกันเพราะว่าเงินจำนวนที่ ไอ้ผู้สนับสนุนผู้ใจดีทั้งหลายก็จะไม่ได้ ก็ไม่ได้เสียเปล่านะคะเขาเอาเบิด เขาเอาให้มันครบเบิดให้มันครบเลยนะ ให้ได้หนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องกับอีก อีกอีกหกนะคะเป็นสามสิบชุดเพื่อ มีเล็กน้อยหลงเหลือมากเขาก็สิแจกตึงกันดี อันนี้ก็ฝนตก ถ้าฝนตกถ้าหนทางแห้งเขาจังสิเดินทางค่ะอันนี้มันบ่ขนาดนี้เดี๋ยวเขากะเดี๋ยวเขาไปเลาะเบิ่งเสื้อกันฝนก่อน มีเสื้อกันฝนไหมจ๊ะ ไม่มีจ้า ไปร้านต่อไปนะจ๊ะ ฝนก็ตกตก เมื่อใดเนาะเราจะได้ไปทำบุญนี่เนาะ คิดฮอดเด็กหน่อยแล้วไปร้านที่สามนะจ๊ะ ร้านที่เราซื้อสมุด มีเสื้อกันฝนไหม
เสื้อกันฝน มีข้างหลัง ขอบคุณค่ะ
โอ้ยสวยมากเลย <laughs>
ขอบคุณค่ะ
มีบ่มีบ่
อะไร
เจอกันฝนอยู่ข้างหลังค่ะ
เอาขอผู้เดียวนี่จะเอาไปหยัง
อันอื่นนะเขาก็ต้องการเซรั่ม
เอาเจ้าอีหยังมึงดู
เขาต้องการอันอื่นเซรั่มเขาใส่บ่ได้
เจ้าอีหยัง
เดี๋ยวไปเบิ้งมาหานะคะเจอกันฝนค่ะ
ข่อยมีแค่นี้ ไปเสือกันเบิ่งเสือกันฝนมาก่อน
เอาเยอะไหมคะ
เอาสักสามไอ้ยี่หกเหมือนเดิม ยังว่าเดินไปยี่ฝนตกค่ะ ตกคู่มือคู่เว้น
เอานั่นล่ะ ผลดี
ฝนดีเมืองกาฬสินธุ์นะจ๊ะ เดี๋ยวเขาเขาหาเสือกันฝนเนี่ยคือร้านที่สาม
มีจ้า
คันบ่มีเขาก็สิเดินทางต่อไปอีก
จะเอากี่อันคะ
ดูก่อนค่ะ
แต่นิ้วๆเลยค่ะแต่ว่าไม่จ่ายนะ
โอ้ย อ้าว ได้เท่าไหร่ บ่พ่อที่เหลือบ่ให้บ่ เด็กน้อยก็จะเครียดเท่านั้นแหละเนาะ ดอกไม้ก็งาม
ขายเดี๋ยวนี้ขายก่อน
ดอกไม้พลาสติก ช่อละยี่สิบบาทนะจ๊ะ ช่อละยี่สิบบาท แต่อันสวยๆงามๆ จ้าไปสามล้านบ่มี เดี๋ยวจะไปเลาะเบิ้ง หมองอื่นอีกที่หนึ่ง มื้อนี้บ่ได้เสือกันฝนเดี๋ยวมื้อใหม่เฮามาอีกเดี๋ยวเฮาสั่งไว้ร้านใดร้านนึง ไปร้านที่สี่บ่เนาะ ฝนก็ตกห้ามรถละซื้อปูนให้ไหมครับผมเดี๋ยวมันสิตากฝน เดี๋ยวมื้ออื่นเฮามาอีกฝนก็ยังตกอยู่ จักสิได้ไปง่ายบ่แล้ว ตกทุกวันน่ะฝนตก ห้าหก เจ็ดมื้อไปละตกตกตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดเนาะจนว่าฮอดป่านนี้ ไปซื้อของกับมาเวียดเวียกต่อนะจ๊ะ ปลาสองร้อยโลจ้าปลาสองร้อยโลลังไป สองร้อยโล ไปเด็กกำลังเด็กนักกินเด้อ ได้จากโลแล้วพ่อ
ว้ยถ้าได้พ่อเศร้าโลอยู่
อ้าวสองร้อยโลไกลกันเดี๋ยววัน
อืม เลยนอนอยู่เว้ยนี่
หกทุ่มแล้วเจ้า
อืม
หกหกตัว
ดีแล้วนอนเดือดเดือนก็ไปเกียร์แน่
เฮ็ดปลาแดกนะจ๊ะ เดี๋ยวจะทำการล้างจักจนน้ำใสติ้งลิงหมดอ่ะ สองเท่านี้นะกินค่อยใส่นั่นแล้วสุรสปลาแดก
เดี๋ยว
เออย่างแตะน้ำแล้วเพราะว่าน้ำเอาใส่อีก เราจะแกงเห็ดเพาะกันนะคะแซ่บๆ ตื้อน้ำอีกไงเด็ด ให้ปลาแดกของเฮาเด้อ สองสามมือมาเบิ่งเท่นึง
น้องน้ำน้องน้ำน้ำไอ้เนี่ย
ล้างจะล้าง เฮ็ดแล้วก็ล้างตัว ไปหาแล้ว เพิ่นมันมาไล่สดทำไมเนี่ยวะโอ้เกิดเลยกูวะ หนังดัง ไม่ได้เปิดหน้าไปหรอ
เปิดครับเลยใช้กินดีด้วยนะครับ
ไหนเที่ยวก็เฮ้ยเที่ยว
มีบ่ร้อยหนึ่ง
ย่างอยู่นี่เพราะว่ามันฝากอุดรได้ยังช่วย ไปอุดรไปกลับ
ส่วนยังตามข่อยอยู่ไอ้ยายซ่าสิพาไปอีแม่จ้าคนยากเรียกคนอยู่
ไปไหน
ส่วนมันว่ามึงไป
ฮะ
ไปอันนั้นบ้านเมฆน้ำกูบ่สนอก
โอ้วันในมือฝนตก
มันตกอยู่มึงใจเย็นๆโลดสนอก
ทางมันนั่นไปได้เจอของหนักแล้ว ตายแล้ว
มึงอยู่ซื่อๆมึงไปบ่กูสิชวนพาไปไป เลขแมงหยังจังได้ไปออกจังสั่น บักลุงพี่เว้าอยู่เด้ สองหนึ่งหนึ่ง ที่เหลือว่าโทรมาว่าแปดหนึ่ง โอ้ยหามึงเอ้ย มันมามือนี่
ใช่ได้ป่ะทองนี่ ไปบ่ครับนี่
เอามาลงมาในนี่ สิเฮ็ดดอกว่างไว้
โอ้ยออกซื้อได้แม่เอ้ย โอ้มวนตัว
อืม
ว่าขี้ข้านไปตัดออกว่านั่นหรอก
อืม
ว่างไว้
ว่างไปจ้าตัว
อืมเนาะ
โอ้ ลืมข้าวว่าว่าคนไทยว่าไทย
อันเขียว
คนยอมอีหลี
เออจะไปตัดออกกันเสียเวลาไปอีก
อืม ฝนเนี่ยบัดนี้เนาะ
คุณนั่นล่ะไปปิดกระจกรถขึ้นแน่
ก็อย่างดีนะจ๊ะ เกลือบ้านดุงค่ะ โมเป็นเกลือบอระบือเด้
อันผู้หาบขายมากมันเป็นดอกเลยนะ ดื้ออยู่
โอ้ยคนนั่นนี่ใส่แรงกายแรงใจเขาที่ปวดว่ามันตามตัวแรงมืออื่นก็ยกได้บ่ล่ะ
เออ
เก็บมาตาเอิกเลย
อืม
ได้หนองว่าเฮ็ดผู้เดียวตัว
ยังเป็นยังแล้ววะเป็นป่วยแล้ววะ
อืม
จะไม่เศร้าแล้ววะ
มันหน่อยได้ป่าอยู่ในนี่
อืมเจ้า
นะ
ช่างสิเว้า
เจ้าจังล่างตัวนั้นตอนต่อไป หาตะกร้า
พักสักวันพักสักวันกินข้าวสักวัน
เอามันสุกหรอ ล่างที่ละหลายหลายมันก็บ่สะอาดตัวพอ
อืม มันอยากแล้วเร็วเด้
ทำมาจุ่มน้ำเอาโลดแล้วใครยังไงสั่น
ปลาหยังปลาตองบ่
จะมันเอาอีหยังคนนี้จะเอาอีหยัง
ก็ต้องสามสี่ตัวไปเลย
บ่ไว้ถ้าลาบเหนียวเนาะ
โอ้ยมีไว้แต่ลาบเหนียว
โอ้ยจังเหรอ
เฮ็ดส้มบ่ได้
ลาบเหนียว
ลากออกไปลากก็ได้ได้ล่ะ
อืม
กินแกงเห็ด แกงเห็ดเพาะใส่น้ำอ้อเจาะเห็ดเพาะฝ่ายจ้าเห็ดเพาะฝ่าย ใส่เห็ดเฟียงจากน้อย ทั้งปลาทั้งบ้านใส่กัน
มันยัง
สมปลา หอมหอมสมปลาตูเด้อสนใจกิโลละร้อยยี่สิบนะจ๊ะ
ล่างไปแล้วก็บหลอนเนาะเก็บป่าเนาะ
อืมนี่ไปคือเจ้า
โอ้ยมื้ออื่นมื้อฮื้อก็ยังเห็นคือเก่าอยู่ตู้
อืม มันติดมันเจ็บเด้ซุ่มมันอมน้ำเด้
เจ้าอิ่มมาแต่ใส่
บ่ทันได้อิ่มดอกก็สิไปหุงข้าวเจ้าไว้ก็สิไปกินข้าวเจ้าก็อยู่
อืม
ก็ใส่ไว้สายแล้วไปยัง
ผักยกผักัยกกินข้าวแล้วล่างต่อ
ย ง
หาก็ได้ละหาก็ได้บางเศร้าโลนี่ล่ะผักยก อีกร้อยแปดสิบโลวัน
อืม
มันเป็นหยัง
อืม
หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว
อืมแม่น
อืม
นักยังล่ะเด็กข้าวสารบ่
อืม
นักเวียกไงล่ะ เคยเห็นมาแล้วโอ้